ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตไปตั้งหลักนิดนึงฮะ
ไม่ มันเป็นการถ่วงเวลาให้เราหายใจนี่แหละ เราก็เดินเดินขึ้นไปข้างบน
ใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แขนยาวไม่พอครับ
ฮะโอเคอ่าก็เริ่มจากก่อนอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาคุยกันนะครับ อันนี้เป็นโอกาสแรกของ แร็พเตอร์ ที่จะทักทายทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้น สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่คอนเสิร์ต Grammy RSversary Concert นะครับตอนนี้คอนเสิร์ตของเราได้เริ่มต้นแล้วนะครับ
เดี๋ยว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  ยังยังยังหลุย
ฮะ
อันนี้คือคอนเสิร์ตใกล้จะจบแล้ว แต่เราเพิ่งได้ขึ้น
อ๋อเหรอ อ๋อเหมือนพี่เจเมื่อกี้ที่พี่เจบอกไงว่าเขาขึ้นมาตอนช่วงแรกเสร็จปุ๊บได้ขึ้นมาอีกทีก็คือเมื่อกี้นี้แต่ของพี่เจเขาขึ้นมาแบบหล่อๆเท่ๆของเรามาแบบสี่คูณร้อยเลยอ่ะ
ใช่
หายใจหายใจไม่ทันครับ โอเคเฮ้ยมีมีมีคำถามขอถามแค่คาใจนิดนึงเรื่องสำคัญคือตอน
ขาดใจร้องไปแล้ว
คาใจลองได้
อ่าสวัสดีทำไม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลองถามดูว่าตอนที่ช่วงเวลาที่เราไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตกับแกรมมี่ก็คือตอนที่เราได้มามาจอยกันแกรมมี่กับนอริส
ใช่ ครับ
จากเมื่อก่อนเราไม่ได้ยังยังไม่ได้จอยกันเนี่ยคือเรามีคนที่เราชื่นชอบไหมฝั่งแกรมมี่แล้วคือแบบชอบเขามากแล้วปลื้มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอเป็นคนหนึ่งไอไอก็มี
ของยูคือใคร
เดี๋ยวก็ไม่บอก
ฮะ
ไม่บอกอย่าเพิ่งดิบอกไม่ได้ดิเอางั้นก็นับถึงสามหนึ่งสองสามแล้วพูดชื่อนะ
โอเค
โอเค
ได้
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยังนึกไม่ออกเลย โอเค โอเคผม
มันนึกไม่ออกมันก็แปลว่าไม่ใช่มันต้องมีถ้าไม่มีก็
เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็เมื่อกี้ก็มีอัศนีวสันต์นะฮะ แล้วก็ชอบเพลงของเขามากนะฮะ
อ่ะ อ่ะ
ครับ
โอเคโอเคเราเข้าตรงนี้ดีกว่า
อ่ะ เอาง่ายๆดีกว่า
อ๋อชอบพี่อัศนี
อ่ะ
อ่าเป็นแนวทางเพลงอันนี้ออกไปแบบสาวๆเลยอะโทษทีครับผมพูดถึงแบบเรื่องผู้หญิงที่ชอบแบบคนที่แบบที่เราชื่นชอบจริงๆอ่ะมีไหมสาวๆวันนี้มีกี่คนบ้างอะที่เข้ามาวันนี้อ่ะ
เออ ก็หลายคนนะฮะ
ชอบชอบหลายคน
ไม่รู้จะให้พูดยังไง สวยหมดอ่ะ
เอาสวยทุกคนแล้วกันอ่ะไม่เป็นไรแม่มุกผมแป๊กอีกแล้ว
อ่า แต่เรามีมีเออเรามีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าในในคอนในฮอนี้วันนี้นะครับมีใครทัน เอ็ม บี เค Hall บ้างครับยกมือขึ้นหน่อยครับมีทันไหมโอ้ยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเรารู้ตัวเลยนะครับคนละยุคคนละสมัยกันเลยตอนนั้นนะคือมันมากนะ เอ็ม บี เค Hall เล็กๆน้ำมันมันแต่ก็อันนี้ก็อีก feel หนึ่งครับแต่ว่าเพลงจะมีเพลงช้าที่จอห์นนี่เขามาฝากทุกคนด้วยนะครับก็อยากที่จะให้ระลึกถึงหรือว่ากลับไปคิดถึง feel เก่าๆตอนที่เราอยู่ที่ เอ็ม บี เค Hall ด้วยแล้วกันว่ามันเป็นความรู้สึกอบอุ่นแล้วก็เป็นเพลงที่เราเติบโตมาด้วยกันก็อยากจะร้องให้ฟังในวันนี้ครับ